วันที่ 16 มิถุนายน 2556 นายสวนิต คงสิริ ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ ประธานฝ่ายสภากาชาดไทย และนายแพทย์ชาญวิทย์ ธารเทพ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ประธานฝ่ายสาธารณสุขของประเทศไทย ร่วมทำพิธีปล่อยขบวนพาเหรดเฉลิมฉลอง วันผู้บริจาคโลหิตโลก 2556 และในโอกาสครบรอบ 10 ปี วันผู้บริจาคโลหิตโลก ภายใต้สโลแกน Every Blood Donation is a Gift for Life มอบโลหิตเป็นของขวัญต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เพื่อเป็นวันแห่งการขอบคุณผู้บริจาคโลหิต ส่งเสริมงานบริการโลหิต รวมทั้งร่วมการเป็นผู้บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจไม่หวังสิ่งตอบแทน โดยมีศิลปินดาราร่วมรณรงค์บริจาคโลหิตในงาน ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย
We can do ยกธงขึ้นนะครับเพื่อเป็นการขบวนจักรยานนะครับเดินทางณบัดนี้
ไทยนะครับรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มา
แล้วนะฮะ10 ปีของวัน
คือ Everybody
มีตั้งแต่6 โมงเช้า
ใช้เวลาเพียงชั่วโมง
We can do
จักรยานของเราครับไม่แต่เพียงงานแบรนด์ต่อสองงาน
การสนับสนุนในทุกภาคส่วนเลย
ขอเรียนเชิญคุณด้านหน้าเวทีนะครับ เชิญครับ
วันผู้บริจาคโลหิตโลก ตรงกับวันที่ 14 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเกิดของดร.คาร์ล แลนสไตเนอร์ ชาวออสเตรีย ผู้ค้นพบหมู่โลหิตระบบ ABO และได้รับรางวัลโนเบล สาขาสรีรวิทยา หรือแพทยศาสตร์ ในปีคริสตศักราช 1930 ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่องานบริการโลหิตของโลก จึงจัดงานผู้บริจาคโลหิตโลกขึ้น เพื่อเป็นการขอบคุณผู้บริจาคโลหิต ซึ่งเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดที่สนับสนุนให้เป็นผู้บริจาคโลหิตอย่างยั่งยืน และมีโลหิตไปช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยในโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ
แต่เช้าเลยนะคะเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็คงจะมาบริจาคเลือด
นอกจากนี้ยังมีการแสดงพลังของสมาชิก สมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทยกว่า 500 คัน ร่วมแปลอักษรคำว่า 10 ปีวันผู้บริจาคโลหิตโลก และพิธีปล่อยขบวนพาเหรดจักรยาน เพื่อส่งมอบธงให้แก่ประธานในพิธี ในการเปิดงานอย่างเป็นทางการ พร้อมทั้งจัดพิธีมอบโล่เกียรติยศให้แก่ผู้บริจาคโลหิตสูงสุดของชมรมผู้บริจาคโลหิต 100 ครั้ง ชมรมผู้บริจาคโลหิตหมู่พิเศษ ขับ 25 of Thailand ชมรมเยาวชนไทย ผู้นำการบริจาคโลหิต และผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต ที่บริจาคโลหิตสูงสุด และมอบประกาศเกียรติคุณ ให้แก่แฟนพันธุ์แท้วันผู้บริจาคโลหิตโลก เป็นผู้บริจาคโลหิตต่อเนื่องทุกปี ในวันผู้บริจาคโลหิตโลก
สำหรับผู้เจ็บป่วยที่ต้อง
ชาติทั่วโลก
9 ถึง 2550 บริจาคโลหิตและส่วนประกอบโลหิตสูงสุด1จริงค่ะ ถ้ามีโอกาสบริจาค
We can do 3 2 1
เชิญเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ มาร่วมเฉลิมฉลอง 10 ปีนะคะ
ไม่มีแผนร้ายใดๆอยากบอกว่าเธอไว้ใจฉันได้เสมอ เตรียมตัวไป อยาก ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บ
เขาจะไปไหนกันผมไม่ยอมไปครับ มุ่งมั่นที่จะต้องมาบริจาคเลือดให้ได้ครับ โดยไม่ขาดเลยครับ ผมให้ตั้งแต่พ.ศ. 2515 มาจนถึง บัดนี้นะครับ ประมาณ 41 ปีแล้วครับ ตอนนี้ให้ผมคิดว่าเมื่อให้แล้วนะครับ ก็จะได้ช่วยเหลือผู้อื่นครับ แล้วก็ อย่างน้อยก็เป็นการ เช็คสุขภาพเรา แล้วก็เราจะต้องมีการเตรียมตัวให้ร่างกายสมบูรณ์ที่สุดครับ เพราะว่าถ้าร่างกายไม่พร้อมเนี่ยเราจะให้ไม่ได้โดยเด็ดขาดครับ ผมก็เชิญชวนพี่น้องคนไทยหรือว่าคนต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็มีความพร้อมนะครับ ไม่เป็นโรคอะไรนะครับ ให้มาช่วยกันบริจาคโลหิตให้สภากาชาด ที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าที่นี่เขา ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ครับ 60,000
ยัง55,000อยู่55,000
เฮ้ยฟังดิฟังดิ
จะมาหรือเปล่าล่ะ
หกแล้ว
ภายในงานยังมีการรับบริจาคโลหิต บริจาคดวงตาและอวัยวะ การประมูลของรักดารา มินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน และเกมสนุกชิงรางวัลต่างๆ มากมาย
บริจาคโลหิตนี่คือในรถไทยโอ้นี่
รอสักครู่วิธีทำความสะอาดขัดได้ง่ายฮะล้างหน้าก็ออก
สุรกิจ พูลประดิษฐ์ถ่ายภาพ ชลิตา กิติพัฒน์รายงาน